สวัสดีค่ะ Madam AMY มาแล้วค่ะ วันนี้ดีใจมากเลยได้ 500 sub แล้วค่ะ ก็ไม่คิดว่าจะได้นะคะ เพราะว่าเพิ่งทำได้ประมาณ ยังไม่เกือบจะถึง 2 เดือนแล้วค่ะ ตอนนี้ ก็เห็นคนอื่นเขา กินโชว์กินอะไรบ้าง นี่เราขอกินโชว์บ้างแล้วกันนะ กินส้มตำ นี่ค่ะ ส้มตำ สวยไหม อุตส่าห์จัดนะเนี่ยจัด มีกุ้ง มีไข่ มี sausage ถ้าฝรั่ง ถ้าคนไทยส่วนมากเราจะเรียกว่าฮอทดอกเนาะ แต่ที่นี่เขาจะเรียก sausage sausage กับฮอทดอกนั่นมันก็แตกต่างกันนะ วันนี้ 500 sub แล้ว เราจะกินโชว์แล้วนะ เห็นคนอื่นกินโชว์มาถึงทีตัวเองกินโชว์บ้าง รู้สึกว่าทำแม่งทำแม่งไงไม่รู้ <laughs> จะใช้มือจกเอาก็ไม่ได้ ใช้ ขอใช้ส้อมเนาะ เราไม่ถนัด <laughs> เราไม่ถนัดใช้มือ ถ้าอยู่กับเพื่อนกับฝูงได้ค่ะ ใช้มือกินเอาได้ ส้มตำอร่อย อร่อย โอ้ เผ็ดมาก อร่อยค่ะ อร่อยจริงๆ ไม่ได้ยอ ดูสิคะ สีสัน ก็จะกินให้ดูนะคะ จะลอง ใช้มือ อ๋อ ลืมข้าวเหนียวนี่ไง เดี๋ยวจะลอง เขาเรียกอะไร จกใช้มือเนาะ <laughs> ข้าวเหนียวก็หุงกับไมโครเวฟ อร่อยค่ะ กระดาษกระดาษยังไงไม่รู้กินโชว์อย่างเงี้ย <laughs> ไงขอเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เราได้ 500 sub แล้ว แล้วกินโชว์ท่านผู้ชมนะคะ ตอนนี้หน้าสดมากเลย ตอนแรกกะว่าจะแต่งหน้า แล้วจะมาไลฟ์สวยๆ ตอนนี้ไม่เอาแค่นี้ค่ะ กำลัง กลับมาจากทำงาน แล้วก็อาบน้ำ แล้วก็มาตำส้มตำ คิดได้ เออเราไลฟ์สดสดดีกว่า กินไปคุยไปได้ไหมคะ ไม่ว่ากันเนาะ
Really
เสียดาย ถ้ามีเพื่อนกินด้วยจะกินค่ะ คงอร่อยน่าดู ถ้ามีเพื่อนด้วยคงจะโซ้ยแหลกเลย ข้าวเหนียวติดมือ มีใครมาทักทายเราไหม ให้กำลังใจเราหน่อยนะคะ 500 sub แล้ว เราจะทำไปเรื่อยๆตาม step ไม่เร่งรีบ มีใครได้ 500 sub เหมือนเราไหมคะ อร่อย เดี๋ยวจะทำตาม ที่ทุกคนเขาใช้มือใช้ เห็นเขาทำแล้วเขาดูเหมือนอร่อยเหมือน ถนัดมาก เราทำไม่ค่อยถนัด เขินๆกล้อง ต้องอย่างนี้เนาะ เขาจะกินเขาก็ต้องกินอ้าม <laughs> ขอกินแบบตะกะหน่อยนะ อร่อยค่ะ มีใครอยากทักทาย ก็ทักทายมาได้นะคะ ก็กินไปคุยไป อร่อยค่ะ เริ่มจะเผ็ดละ นี่ค่ะ ต้องอ้าปากกว้างๆใช่ไหม พูดถึงกว่าจะได้ กว่าจะทำ เป็นยูทูบเบอร์ เหมือนคนอื่นเขานี่ก็ต้องใช้เวลาเหมือนกันเนาะ อร่อย กุ้งค่ะ หน้าเริ่มแดงแล้วค่ะ แก้มเริ่มแดง เผ็ด อร่อย อาทิตย์นี้ก็เพิ่งจะได้กินส้มตำ ไม่มีใครตำให้กิน เหนียว ไม่มีใครมาทักทายเราเลย แต่เราก็จะกินไปเรื่อยๆ เผ็ด สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มากินโชว์ค่ะได้500 sub ก็เลยมาขอกินโชว์สักหน่อย นี่คือไลฟ์สดครั้งที่3คิดว่าต่อไปไม่ไลฟ์สดกินดีกว่าค่ะรู้สึกว่า มันไม่ใช่เราเนาะเห็นคนอื่นเขาทำเราก็อยากทำบ้างพอทำแล้วมันรู้สึกไงไม่รู้แต่วันนี้ก็เอาแค่วันนี้วันสุดท้ายแล้วค่ะไลฟ์สดกินอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่แน่นะ อาจจะมีก็ได้อาจจะทำดีกว่านี้อีก ตอนนี้เอาแค่นี้ไปก่อนค่ะ ทักทายกันหน่อยนะทักทายกันหน่อยนะ จะมีใครทักทายเราไหมนะ กินส้มตำจนลืมกินข้าวเหนียวเลยค่ะ มัวแต่โม้ ข้าวเหนียวยังร้อนอยู่เลย กินจนน้ำมูกไหล ถ้ามีเพื่อนกินคงชั่ว เดี๋ยววันหลัง หาเพื่อนมากินด้วย นี่จกมือแล้วจกมือแล้ว เป็นแล้วทำเหมือนคนอื่นเขาแล้ว อายตัวเองเหมือนกัน แต่ไม่เป็นไรหรอกค่ะ บ่นว่าในใจนะคะ ท่านผู้ชม พ่อแม่พี่น้อง พี่ป้าน้าอาทั้งหลาย หาว่า อุ้ยยายนี่ ทำอะไรน่าเกลียดจังเลย ค่ะ เผ็ดแล้วค่ะ กินแบบด่วน ยังไงก็ฝากติดตามเราด้วยนะคะ กินใกล้จะหมดแล้วค่ะ หน้าเริ่มแดงแล้วค่ะ โอ้ย ร้อนร้อนร้อน ดูสิ กินจนแก้มแดงเลย ขอกินน้ำก่อน น้ำส้มค่ะ มีใครเข้ามาทักทายเราไหมคะ กินไปคุยไปได้ไหมคะ จุ๊บเล่นกับแสงเล่นกับ วันนี้ก็ได้500 ซับแล้วค่ะ เราได้กินโชว์ละ เพื่อนบอกว่ากินโชว์เลย ตอนนี้ก็กินโชว์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว อร่อยมาก เผ็ดขอเบรกก่อน <laughs> อยากกินเยอะๆเหมือนคนอื่น จะได้อ้วนๆ ผอมแล้วค่ะ เห็นได้หายปลาร้า ค่ะ ยังไงก็แค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะ แล้วก็จะหมดละ ไม่อยากเห็นหน้าแดง เผ็ดด้วย ยังไงก็รบกวนติดตาม มาดามเอด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ